กับสบายดีเบิดสุขุสุคนพบพ้อกับช่องบ่าวเอื้อ
จอกนะมีอันเดียวบ่ปะ
Channel อีกแล้วพี่น้อง
มีอันเดียว
อย่างนั้นตกอย่างนะ
กะ
จองจองอย่าง
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวซอยเอื้อยหล่อเนาะ กะพากันออกมาหลายคนอยู่แหละตอนนี้กะ
สบายดีป่าลุง
นบพร้อม
นบในลูก
นบเร็ว
สบายดีป่าลุง
เด้ อเนาะพี่น้อง หลานชายเขากำลังเฮียนเว้า
สบายดีป่าลุง
กับ แม่นมื้อนี้ก็ถือว่าออกมานาก็พากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็คือเจ๊เนาเนาะ พี่ <laughs> เจ๊เนาเฮ็ดกินอยู่มื้อนี้มื้อนี้เจ๊เนาเฮ็ดหยังกินเนาะ
กินตลอด
<laughs>
จำปา
เก้า
จำปากคือเก่าแล้วก็ อันป้าดากำลังสิตำข้าวปุ้น อ้าวป้าดา
ป่าลุง
ป้าดาป้าดากำลังสิตำอัน มะฮุ่งใส่อันกระปูดอง
อีแม่เห็นว่าเป็นป่าลุง
บ่ตำข้าวปุ้นอย่างเดียวซั่วข้าวปุ้น
ซั่วข้าวปุ้นบ่มะฮุ่งบ่ใส่เพิ่นค้านกี
อีชิชิชิ อีชิ
บ่เด้อเฮาบ่ได้
อีชิ อีชิ
<laughs> จำปา อันอันนี้ตัวซุกนี่นี่
สบายดีป่าลุง
อันนี้ก็เป็นผักห่อปาดผักแม่
โอ้
อันนี้แจ่ว อาเจรอหิวน้ำมาแล้ว เป็นซาน โอ้ทางพูนซาน
เดือนหกจังช่างกอกนะเฮ้ย
เพิ่นเฮ็ดซาน กำลังอัน
กระเป๋ากูน่ะมันเอามาห่อยใส่ขยะ
แม่ใหญ่แหล่กับอันแม่ปุ้งกำลังอัน
ไผ่ไปหอยบ่ได้แม่นเฮาหอยได้
กำลังอันผ่าผลไม้ให้อัน
ไม่ใช่แหละ
เขากินอยู่เนาะ ผ่ามะฮุ่งสุกอืมโอ้จะเป็นว่าบ่เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เห็นหลุดมือ อันนี้ครัวอยู่เถียงไร่เถียงนาก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
โอ้ยโอ้ย นี่เป็นกะละมังกระซ้ำอะไรอย่าง
ดังถ่านนะบ่ได้ดังพื้นแต่อันนี้เป็นไม้อ้อย
กระซ้ำใหญ่ๆเลยเหรอ เออ
ถ่านเพิ่น
ไอ้รัก
ของอยู่ของกินเตรียมพร้อมแล้ว
อยากสบาย
เนี่ย
ดี
อีหมูลูกคืนอีหมูจัด
หมูลุกขึ้นหมู มะฮุ่งสุกเตรียมพร้อม
นั่นน่ะไม่มุ้ยนะ
ป้าดน้ำนองชงนองนะ
นี่นึกว่าบ่มีน้ำละ
แน่ผู้ใดอยากเห็นอ้ายบ่าวเอื้อ
ทานนะ
บ่าวอ้วน บ่าวอ้วนบ่าวอ้วน บ่าวจิ๋วแล้วก็บ่าวอาจเนาะเป็นอ้ายเป็นอ้ายชายของบ่าวเอื้อเองคนที่ติดกันนั่นแหละ
ใช่ครับมามามา
หน้าคือกันบ่ <laughs> หน้าคล้ายๆกันแล้วเนาะ หลานสาวหลานชายอยู่ทางด้านนี้พี่น้องสบายดีป่ะลุงเนอะ
สบายดีปะลุง
เออ หลานสาวหลานชาย กาทากินข้าวอยู่เนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นกำลังแต่งอันผ้าขาวผ้าน้ำอยู่ เฮ็ดหยังเจ๊ ฮะ เดี๋ยวอันบ่าวเอื้อสิเก็บภาพบรรยากาศตอนกินข้าวให้เบิ่งอีกทีหนึงเด้อ
ยืมเลยเด้อลุงตู่หยังกระเจ
ป้าดากำลังซั่วข้าวปุ้นอยู่ตอนนี้
แล้วรัฐบาล
เฮ้ย
เปิดน้ำมันเอาเด้อ
โคกน้อย เฮ้อ
หาเนี่ยหาทงอย่าง
นี่นี่ใส่เลยดิกินกับ อืมซั่วข้าวปุ้นใส่กระซ้ำเลยได้มั้ยเนี่ย <laughs> อ้าวมีหวานอีกทางนี้ หวานเผือกอ้าวไม่ไงมันจะเฮียแล้วไม่ไง มันจะเฮียแล้วนะ ข้าวกับน้ำเตรียมพร้อมแล้ว
ตกจังไป
บรรยากาศกินข้าวกินน้ำกันอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ จำปูจำปา <laughs> ปูสาดกินปิกนิกอยู่ข้างเที่ยง เต็มเที่ยงเนาะ เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิไปเก็บภาพบรรยากาศทางทางด้านเที่ยงให้เบิ่งอีก อันนี้สิเป็นทางด้านเที่ยงพากันนั่งกินข้าว เอ้ย พากันกินยุ่งยิงยุ่งยิงยุ่งยิง อาโถ มาเด้อมากินข้าวเที่ยงกันอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาคือเก่าเด้อ เพีย กับข้าวกับน้ำกันแซ่บคือเก่า
สบายดีพี่น้อง
สั่วข้าวปุ้น จ้ำปลาต้มหวานแล้วก็ ไอ้ หมักหุ่งต้มปลาโอ้ยหลายอยงหลายอย่างอยู่
ทำนิว
เพีย
นี่นะผัก
อืม กับข้าวแซ่บๆมื้อนี้หลังจากที่เกี่ยวข้าวขึ้นมาก็ได้ มามากินข้าวน้ำกันกินข้าวเที่ยง
เที่ยงฮักบ่
สงสัยอยากเที่ยงหากันเลยบ่ขึ้นมาเนาะ
เขาบ่มั่นใจเขา
อย่ามาหรอกเอาเขาเนี่ย
มันกิน แล้วโดนไปแล้วก็ติดหรอก
เป็นเรื่องเมื่อยแล้วก็ มันห่อนหรอกบ่อยากนั่งไกลมูเนาะ
โย่
คือกูมึงเนี่ย ใครกูนั่งตักมึง
กินบ่กะมันอยู่
กินไปสิ
เดี๋ยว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 
เอาอยู่เขา
ไปบ่
ยับก่อนบ่เถอะ
เอาอยู่กินว่าน เอามากินแต่เช้าอื้อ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 
กินอะไรนะขนาดบ่ได้เฮ็ดหวาน
มึงเห็นว่ากูเอากลางมันให้มัน
เนาะไอ้เนาะ เอาเอาหวานแห้ง
โอ้ยผักอะ
มันกดบอก
ผักโลก
ครับพี่โต
ไปเนี่ยผักผักชี
ก็น่าจะมายืดไปให้พี่เนี่ยค่ะเห็นว่า
เดี๋ยวนอนก็นอนเลย
อ่าไหวเขาเลิกลงนะคะ
นอนบ่
เอา
โอ้ย มื้อมันต้องมานอนอยู่เพื่อนกันก่อน
หมากมันบ่คือบ่เก็บมา
แต่นั่นมาเนาะแต่นั่นมากับอีแม่
อยู่เย็นๆว่า
นอนอยู่บ้านเลย
อยู่ก็ไม่ไง
ใบมะทั่ว เอ้ามันมาแต่ใช้ใบมะทั่วแต่จะกี้คือบ่มี
ก็ย่ำเก็บ
เราปลูกไว้ก็ เพื่อนละ
เขาก็เลยละเขากินแล้ว
เบอร์กินเลย
เขากินทั้งหมากเขากินทั้ง
บ่เป็นหยังดอกอัน หวดยากับหวดเจิง
ว่าไปเหี่ยวใจ
เขากินทั้งหมากเขากิน
เหี่ยวใจนะแซงอยู่ได้
กิน
คนเดียว
นั่นงัวกินเบิดเย็นแน่นอนอยู่ใบมันก็ใช้ได้แต่ว่า
จังนั้นต่อไปกูเรียกคนยอดมัน
มามันต่ำบ่ โอ้เด็ดยอดบ่ได้เป็นหมากอีกนะ
อื่นตัวบ่มาก
เอาหมกตัวโอ้ยมามึงรู้
อื่นกับตัวบ่มากกับแม่ใหญ่มากเป็นนะ
ยังบ่ให้แม่ใหญ่มาบ่
บ่อีแม่น่ะว่าแม่ใหญ่น่ะบ่ได้มา
ลงมา
อืมลืมบอกบอก
ลืมบอก
เบิ่งทางบ่ได้กินแบบทั่ว
เจอแม่ใหญ่อยากมากก็เจอแม่ใหญ่แล้ว
อย่าเลย
เนาะ
โมเมนต์บักซี่บ่นี่ ซี่มาเลย มันก็หิวได้มันลืมอยู่
ขึ้นมาเด้อสิเอ้ย
แม่บอกว่า แรกมันบ่ต้องไปเกี่ยวเขาอาจารย์บ่แม่นเขาแม่มึง
มาเกี่ยวเขาแม่
เกี่ยวเขาแม่มึง
อืมออกมา
เขียนเงินเอา
เออกูลืมกูลืมว่ามึงพี่น้องเลย
ประจางมันทั้งอ้อมนี่เนาะ
บ่กล้าหันไป
ตัดออกอย่างดอก
เจ้าเนาะมันอะไรเนาะ
เด้พี่
มาเด้อมาเด้อ
จะแม่นมาเลี้ยวเบิ่งยามใดก็มีแต่ข้าวสองคน
งาบงาบ
ใช่ยัง
ไปปิดไว้นั่น
นั่งบินหนาว
จ้ะ
ลองน้ำกินแล้วค่ะ
ไปไหมกินข้าวปุ้นมาแซ่บ
มึงกินกันยัง
กูตั้งใจกินข้าวปุ้น
แล้วผู้เจ้าเพิ่นน่ะไปหานางดักลี่
อันนี้ในกระซ้ำทางหลัง
พี่น่ะเต็มเต็ม
บ่เห็นหน้า
คือมึงสิเอาจานกูบ่
มันอาจก็มากิ้วแห้งแล้วเชิงค่ะ
ท่านอยากบ่
จะพร้อมจะกินบ่จะแขก
ลักลี่ก็
ใช่ยากหรอกคือตอนนั้นคือเก่ามันหลายคน
ลักลี่ก็
เราเห็นอยู่ที่ไร่คือเก้าข้างงามแต่งามคือเก้า
ว่า
แม่น
ลักลี่แห้งจ้ะ
บอกไอ้เอื้อว่าให้ไปให้ลุงเรือเบิ่งแหน่เมื่อกี้มัน
ดักลี่กล้องกะ
ยังน้อย
คนไทยบ้านก็เห็นคือเก้าวันนานแล้วได้
เห็นอยู่
แล้วก็เห็นเบิดแหละมันไง
ยังเห็นตอนเห็นจ้ะ
ตัวหนึ่งก็มีภาพเฮากับภาพบะกิ้วนั่งกินตรงนี้
ก็เห็นเลย
ภาพหน้าจอก็มีเฮากับบะกิ้วอยู่
คือใช้ตัวเดียวนะ
ไอ้หนูจักบ่กิ้ว
ตัวนี้
ตัวดิบ
นี่เนี่ย
มีอยู่
ยัง
อยู่กะละมังนะ
แบ่งอะไรหรอ
เอาแม่เอามือยุบหรือบ่เฮ้ย
เบิดแล้วบ่ในกระซ้ำน่ะ
นะ
พักชมไว้
อัดเขาฮ้อนบ่นะมึงมากูกินนะคำนึง
ไม่ใช่
อย่าเอาไปเบิดบ่มันหลาย
เขาให้บ่
เดี๋ยวยังทำอยู่ก่อนไม่ใช่ผู้ช่วย
กินของไม่ไม่ได้ได้เขา
บุญปาก
โตแล้วนะ
มึงยังไม่ได้กินข้าวไหม้อยู่ตาย
เพื่อกินกับเก้าอีกเลยเด้
ยังอยู่ช่องสามสองไปซีมัน
อย่าเลยเอื้อ
ฉันเฮานะเฮาจะเอาน้ำยาย
คือว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพี่น้องเพื่อนๆกินข้าวบ่แซ่บทุกคนว่า กะบ่าวเอื้อก็สิไปแล้วพี่น้อง
ซี
คลิปนี้กะ ไปเลยเด้อบัดสุขุทุกคนสบายดี เขาบ่สบายดียุ่งคอยซ้ำเขาเจ้ากินข้าว